สวัสดีครับทุกคน ตลอนทัวร์อีกแล้วครับวันนี้ ตอนนี้เรากำลังอยู่บนถนน ทางด่วนนะครับเส้น เอกมัยรามอินทรานะครับวิ่งมาจาก วิ่งมาจากทางรามอินทราครับ กำลังมุ่งหน้าไป บางนาดาวคะนองท่าเรือนะครับ ตอนนี้อยู่แถวแถว โรงแรม เอส ซี Park ครับ เชื่อมเข้าพระรามเก้านะครับทางซ้ายมือก็จะเป็นหอประชุมกองทัพบกใหม่ที่กำลังก่อสร้าง ใกล้แล้วเสร็จแล้วนะครับหอประชุมกองทัพบก ที่ใหม่นะครับ ของเดิมอยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ แถวแถวดินแดง อันนี้คือซ้ายมือนี่ครับหอประชุมกองทัพบกอันใหม่นะครับ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ไม่แน่ใจว่าเปิดใช้บริการใช้งานหรือยังนะครับ บนทางด่วน เส้นนี้เขาเรียกเอกมัยรามอินทรานะครับ อาจณรงค์ รามอินทราไม่ใช่เอกมัย ซ้ายไปก็จะไปเชื่อมเข้ากับดินแดงพระรามเก้าหรือออกศรีนครินทร์นะครับ อันนี้เราวิ่งตรงไปทางบางนาท่าเรือครับ ตรงนี้คือต่างระดับพระรามเก้าครับบึงพระรามเก้า ตรงนี้เรียกว่าต่างระดับพระรามเก้านะครับ เป็นทางโค้งทางม้วนสลับกันข้างล่างนี่คือบึงบำบัดน้ำพระรามเก้าครับ บำบัดน้ำพระรามเก้านะครับ บนทางด่วนครับ ความเร็วตอนนี้ก็เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กำลังมุ่งหน้าตรงไปทางบางนาดาวคะนอง ข้างหน้าที่เห็นก็คือทางด่วนเส้น จากด่านพระรามเก้าตรงออกไปทางศรีนครินทร์ทาง มอเตอร์เวย์นะครับ เส้นที่ไป ถึงสนามบินสุวรรณภูมิครับ ออกมอเตอร์เวย์ชลบุรี เส้นข้างบนนี้นะครับแล้วก็จะมีรถไฟ แอร์พอร์ตเรลลิงก์ด้วยนะครับคู่กันกับทางด่วน อันนี้นะครับ ข้างหน้านี่คือถนน ทางรถไฟนะครับ แอร์พอร์ตเรลลิงก์ จากสถานีมักกะสัน ตรงออกไป ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับผม เราลอดมาแล้วเราก็มุ่งหน้าไปทางด่านท่าเรือบางนาครับ ในนี้ on the road ตลอนทัวร์ครับ เวลาขณะนี้ สิบนาฬิกาห้าสิบสามนาทีครับ ท้องฟ้า โปร่งนะครับ ไม่มีเมฆเลยวันนี้ เดือนนี้ก็เทศกาลสงกรานต์นะครับ อาทิตย์หน้านี้แล้ว ก็เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์แล้วครับ วันนี้ถนนหนทางโล่งเพราะว่าเป็นวันหยุดต่อเนื่อง ส่วนราชการหยุดนะครับ คือชดเชยวันจักรี วันที่หกเมษายนที่ผ่านมานี้นะครับ วันเป็นวันจักรี ตรงกับ วันเสาร์ ซึ่งเป็นวันหยุดราชการก็เลยมีวันหยุดชดเชยวันนี้นะครับ วันจันทร์ ส่วนราชการนะครับ บริษัทห้างร้านบางบางบางห้างบางร้านก็อาจจะไม่หยุดนะครับ อย่างเช่นผมตอนนี้ผมก็ไม่ได้หยุดครับ ยังทำงานอยู่ มาดูบรรยากาศการเดินทางนะครับ เส้นทางทางด่วน สาย อาจณรงค์รามอินทรา เราจะเชื่อมเข้า ด่าน บางนาดาวคะนองนะครับ ตรงนี้ข้างหน้านี่คือทางลงสุขุมวิทห้าสิบนะครับ สุขุมวิทห้าสิบถ้าลงไปก็จะไปเจอ สถานีรถไฟฟ้าอ่อนนุชนะครับ เดี๋ยวซ้ายก็ไปพระโขนงครับ ไปแยกพระโขนง ริมทางรถไฟสายเก่า นะครับ สุขุมวิทห้าสิบลงด่านข้างหน้านี้นะครับ แต่เราจะ ไปเชื่อมเข้าบางนาดินแดงดาวคะนองแจ้งวัฒนะครับ เพื่อจะวิ่งเข้าเมืองไปทาง บางโคร่ เพื่อจะไปขึ้นสะพานภูมิพลนะครับ กลับบ้าน ให้เพื่อนๆดูยาวๆเลยนะครับ เส้นทาง ด่านบางนาดาวคะนองดินแดงแจ้งวัฒนะ ตรงช่วงนี้ก็คือช่วงสุขุมวิทหกสิบสองนะครับ ท่านที่จะไปบางพลีบางปะกงชลบุรียกระดับบูรพาวิถีก็วิ่งตรงยาวเลยนะครับ วิ่งตรงยาวแล้วก็จะขึ้น บูรพาวิถี ออกบางพลีบางปะกงชลบุรีครับ วิ่งตรงไปเลยอันนี้เราเบี่ยงซ้ายเล็กน้อยเพื่อจะเข้าด่าน เพื่อจะม้วนลง ด่าน ไปทางท่าเรือนะครับ ถ้าชิดซ้ายก็จะออกบางนานะครับ ออกบางนาตราด ลงสุขุมวิทหกสอง บางนาตราดสุขุมวิท เชื่อมถึงกันนะครับด่านนี้ด่านใหญ่ เราก็จะเชื่อมเข้าด่านนี้แล้วก็ม้วนลง ทางด่วนเส้นบางนาดาวคะนองนะครับเพื่อจะไปด่านท่าเรือไปทางท่าเรือวิ่งเข้าเมืองครับ ทางด่วนเส้นดินแดงบางนาดาวคะนองนะครับ โอ้ทำไมคลานจังเลย ขออนุญาตแซงในโค้งนะครับลงมาแล้วครับ ที่เห็นข้างหน้านี้คือวิ่งมาจาก บางนาตราดนะครับวิ่งมาจากบางนาตราด จากชลบุรีนะครับจากชลบุรีบางนาตราดเข้ามา นี่คือจุดเริ่มต้นของทางด่วน แรกๆเลยนะครับก็คือสาย ดินแดงดาวคะนองนะครับ ตรงนี้ก็คือ คลองเตยนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นสำนักงานคลองเตยครับสำนักงานเขตคลองเตย ให้เพื่อนๆดูยาวๆเลยนะกันนะครับเดินทางบนทางด่วน วันนี้วันหยุดต่อเนื่อง เป็นวันหยุดชดเชยวันจักรีนะครับ อันนี้เป็นสถานีสูบน้ำคลองเตยคลองพระโขนงนะครับ ออก สู่แม่น้ำเจ้าพระยา ซ้ายมือตึกเขียวๆข้างหน้าคือสำนักงานเขตคลองเตยครับ สำนักงานเขตคลองเตยอยู่ทางซ้ายมือครับ ผ่านมาแล้ว ทางขวามือก็คือกรมศุลกากรนะครับ ท่าเรือ การท่าเรือแห่งประเทศไทยกรมศุลกากรครับทางขวามือ เส้นนี้ถ้าวิ่งตรงเลยก็จะลงดินแดงครับ ก็จะมีทางลงตรงนี้ก็คือพระรามสี่บ่อนไก่นะครับด่านทางลงแล้วก็ สุขุมวิทนะครับเพชรบุรี เลยไปก็จะเป็นต่างระดับ พระรามเก้าบึง บึงมักกะสันนะครับ ต่างระดับบึงมักกะสัน ที่จะ ม้วนออกไปทางพระรามเก้าออกไปทาง ศรีนครินทร์ได้หรือเลี้ยวซ้ายออกไปทางแจ้งวัฒนะนะครับ ออกไปทางเมืองทองธานีถ้าวิ่งตรงก็คือลงด่านดินแดงครับ ก็จะลงวิภาวดีรังสิต ด่านข้างหน้าเราคือด่านท่าเรือครับทางลงท่าเรือ ขวามือคือกรมศุลกากรครับผมตึกที่มีโลโก้สีทองทองนะครับ กรมศุลกากรท่าเรือคลองเตย ท่าเรือกรุงเทพชื่อจริงๆตรงนี้ก็คือท่าเรือกรุงเทพนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น ลานตู้ ลานตู้ท่าเรือนะครับ วันนี้การจราจรค่อนข้างโล่งนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดต่อเนื่อง เสาร์อาทิตย์จันทร์ วันหยุดชดเชยวันจักรีครับ ตรงไปคือดินแดงพระรามเก้าแจ้งวัฒนะนะครับเราจะเบี่ยงไปทางซ้ายก็คือดาวคะนองนะครับ พอเบี่ยงซ้ายไปแล้วถ้าวิ่งตรงไปก็คือขึ้นสะพานแขวนพระรามเก้าออกพระรามสองนะครับ ก็จะไปถึงโน่นแล้วครับออก สมุทรสาครสมุทรสงครามออกไปชะอำเพชรบุรีครับ ประจวบลงใต้เลยครับเลี้ยวซ้ายเส้นป้ายดาวคะนองแล้วก็วิ่งตรงยาวข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาโดยใช้ สะพานพระรามเก้านะครับสะพานขึง ซึ่งตอนนี้มีการก่อสร้าง อีกสะพานหนึ่งคู่ขนานกันอยู่นะครับพระรามเก้าแห่งที่สองครับใกล้แล้วเสร็จแล้วล่ะครับ แต่ว่าเป็นโครงการต่อเนื่องกับทางด่วน ทางยกระดับ สายพระรามสอง แต่เราไม่ไปถึงโน่นนะครับเราจะลงเนี่ยด่าน ช่องนนทรีครับเราจะลงช่องนนทรี ก็ข้ามสะพานภูมิพล กลับไปทางฝั่งสุขสวัสดิ์นะครับ ข้ามสะพานภูมิพลไปทางฝั่งสุขสวัสดิ์ ก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศบนสะพานภูมิพลแล้วกันนะครับ นี่เราก็จะลงพระรามที่สามนะครับด่าน ตรงนี้นางลิ้นจี่ช่องนนทรีครับลงไปก็จะเจอถนนพระรามสามเลี้ยวขวาก็ ถนนนางลิ้นจี่นะครับ ช่องนนทรีก็เลยไปหน่อยนะครับ เราก็จะลงด่านนี้นะครับแล้วค่อยไปขึ้นสะพานภูมิพลครับผม ก็จะลงสุขสวัสดิ์ต่อไป ตลอดทัวร์นะครับวันนี้วันหยุดต่อเนื่องวันจักรีนะครับวันหยุดชดเชย ต่อเนื่องมาจากศุกร์มาจากเสาร์อาทิตย์นะครับวันนี้วันจันทร์เป็นวันหยุดชดเชยวันจักรี เราก็จะลงพระรามสามครับ ช่องนนทรีนางลิ้นจี่ โอเคครับผม เราลงจากทางด่วนด่านพระรามสามช่องนนทรีมาแล้วเราก็ตรงมานะครับตรงมา ข้ามสะพานลอยข้ามแยก นราธิวาสราชนครินทร์หรือเลียบคลองช่องนนทรีก็จะมาเจอไฟแดงตรงนี้นะครับ เลี้ยวขวาเพื่อขึ้นสะพานภูมิพล นะครับภูมิพลหนึ่งสองเชื่อมเข้าสะพานกาญจนาภิเษกเพื่อจะลงด่านสุขสวัสดิ์ครับ อันนี้คือเราเลี้ยวขวาไฟแดงจากถนนพระรามที่สามนะครับ พระรามสามขึ้นสะพานภูมิพลครับ ก็จะเริ่มขึ้นสะพานภูมิพลภูมิพลตรงนี้นะครับ จากจุดเริ่มต้น จากฝั่งถนนพระรามที่สามนะครับ ขึ้นสะพานภูมิพล หนึ่งและสองเชื่อมกันนะครับ ถ้าเราเบี่ยงซ้ายตรงภูมิพลหนึ่งเราก็จะลงสุขสวัสดิ์นะครับ ถนนสุขสวัสดิ์ ถ้าเราไม่เบี่ยงซ้ายออกเราก็ตรงเข้า สะพานกาญจนาภิเษกหรือว่าเลี้ยวซ้ายออกไปทางช้างสามเสียนนะครับ ออกไปวงแหวน ทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์นะครับก็จะเชื่อมกัน วันนี้ค่อนข้างโล่งครับถนนหนทาง ขับสบาย เพราะว่า เป็นวันหยุด ชดเชยวันจักรีครับ รถก็เลยน้อย ประกอบกับเดือนนี้เป็นเดือนที่จะมีเทศกาลสงกรานต์อาทิตย์หน้านะครับ บางท่านก็อาจจะออกต่างจังหวัดไปแล้วเพื่อหนีรถติดไปก่อนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะวันนี้ก็วันวันที่เจ็ดแล้วครับ อาทิตย์หน้านี้ก็เป็นวันหยุดสงกรานต์ ห้าวันต่อเนื่องนะครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับตามที่รัฐบาลประกาศ เราขึ้นสะพานภูมิพลมาแล้วนะครับอันนี้คือภูมิพลหนึ่งนะครับ เราจะลงสุขสวัสดิ์ก็เบี่ยงทางซ้ายนะครับเบี่ยงทางซ้ายจะมีทางลงสุขสวัสดิ์ สุขสวัสดิ์ตรงนี้ลงไปก็จะไปเจอตรง เขาเรียกว่าอะไร สามแยกพระประแดงครับไปสามแยกพระประแดง สำหรับท่านที่จะไปทางพระประแดง ไปกมแปดไปทาง วัดสนก็ลงด่านนี้นะครับเบี่ยงซ้ายลงไปลงสุขสวัสดิ์ พอลงไปปุ๊บวิ่งตรงไปมันก็จะม้วนลงสุขสวัสดิ์ไปทางวัดสนไปทางกมแปดนะครับ แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายเลยก็คือจะไปสามแยกพระประแดงครับ แต่นี้เราวิ่งตรงมาเพื่อจะเชื่อมเข้ากับ สะพานกาญจนาภิเษก ทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์นะครับ อันนี้อยู่ตรงสะพานภูมิพลสอง ซึ่งเป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอีกช่วงหนึ่งของโค้งคุ้งน้ำบางกระเจ้านะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้จะเป็นลักษณะรูปกระเพาะหมูก็คือโค้งจาก ภูมิพลหนึ่งที่ติดกับถนนพระรามที่สามแล้วก็ไปทางท่าเรือ คลองเตยไปท่าเรือม้วนออกมาทางบางนาแล้วก็ม้วนกลับมาทางนี้อีกทีหนึ่งบางกระเจ้านี่นะครับ เป็นช่วงที่แม่น้ำเจ้าพระยาใกล้กันที่สุดนะครับตรงนี้ เป็นโค้งม้วนมาเป็นรูปกระเพาะหมูถ้าดูในแผนที่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นบางกระเจ้า นี่เราลงสะพานภูมิพลสองส่วนต่อขยายมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ส่วนต่อขยายดิ ทางต่อ เชื่อมกับสะพานกาญจนาภิเษก ถ้าขึ้นบนสะพานม้วนลงไปก็จะลงถนนปู่เจ้าสมิงพรายนะครับที่มีรถบรรทุกวิ่งอยู่ อันนี้เราก็จะ เข้าด่าน ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับ เข้าด่านตรงนี้ถ้าชิดซ้ายก็จะออก อทางด่วนสายบางพลีสุขสวัสดิ์ที่จะวิ่งไปลงโน่นนะครับ ลงบางนาศรีนครินทร์ ไปลง โน่นนะครับ บางนาตราดตรง แยกอีเกียแยกใหญ่นะครับ หรือ จะวิ่งตรงยาวก็จะไปเข้าวงแหวน หมายเลขเก้าครับบางปะอิน นะครับ หรือไม่ก็เชื่อมต่อขึ้นบูรพาวิถีนะครับยกระดับบูรพาวิถีเพื่อจะออกไปทางชลบุรีได้นะครับ ซ้ายก็คือป้ายบางนานะครับ นี่เราจะไปพระรามสองก็คือเส้นนี้ ถนน เส้นนี้ก็คือทางด่วนบางนาสุขบางพลีสุขสวัสดิ์นะครับ ขึ้นสะพานกาญจนาภิเษก ตรงนี้ก็คือเราลงสะพาน ข้ามสะพานกาญจนาภิเษกแล้วลงสะพานก็จะเป็นด่านบางครุ ที่จะลงสุขสวัสดิ์นะครับหลังจากด่านนี้ก็จะไม่มีด่านลงอีกแล้วนะครับก็คือวิ่งจนสุดถนนเลย ประมาณ เจ็ดแปด กิโลนะครับ จะไม่มีทางลงอื่นนอกจากด่านนี้นะครับ ก็คือด่านบางครุ ลงไปก็จะเจอถนนสุขสวัสดิ์แล้วก็ วิ่งตรงไปก็จะเจอนู่นนะครับป้อมพระจุล ไปแหลมฟ้าผ่าไปพระสมุทรเจดีย์ครับ ลงด่านสุขสวัสดิ์ข้างหน้านี้นะครับพอลงพอลงสะพานปุ๊บเราก็ลงด่านเลย มีอยู่ด่านตรงเนี้ยด่านเดียวถ้าใครจะลงแถวนี้นะครับ ถ้าเลยจากนี้ไปก็คือโน่นนะครับสุดถนนเลยลงพระรามสองเลยนะครับ หรือไม่ก็เชื่อมเข้าโน่นนะครับบางแคบางบัวทอง จะเป็นเป็นวงแหวนเชื่อมต่อกันนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าทางด่วนสายบางพลีสุขสวัสดิ์ครับ เชื่อมสะพานข้ามสะพานกาญจนาภิเษกนะครับ ลงสะพานปุ๊บเราก็จะลงด่านนี้แล้วครับด่านสุขสวัสดิ์ จะเป็นด่านเดียว ก่อนที่จะถึง สุดทางนะครับ จากนี้ไปก็จะไม่มีด่านอื่นให้ลงแล้วนะครับประมาณระยะทางประมาณเป็น เจ็ดแปด กิโลนะครับ ก็จะไปออกพระรามสองเลยครับด่านโน้นด่าน ตรงนั้นก็เรียกด่านอะไรนะบางแคใช่ไหมไม่ใช่บางแคสิ ด่านพระรามสอง แต่บางแคต้องเชื่อมต่อจากด่านพระรามสองตรงไปอีกถึงจะเป็น บางแคนะครับ โอเคครับ